สวัสดีครับกับผมนายชินวัตร วรอภิภูวงศ์นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ทฤษฎีของ การศึกษา ความแข็งแรงของบ้านพักอาศัย จากการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็น แผ่นดินไหวส่วนที่สองก็จะเป็นหลักเกณฑ์การออกแบบ อาคารต้านการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับส่วนที่สามก็จะเป็นเทคโนโลยี บี ไอ เอ็ม นะครับ Building Information Modeling นะครับ โดยก็จะเริ่มในส่วนแรกก็จะเป็นของ แผ่นดินไหวนะครับทฤษฎีการเกิดนะครับ การขยายตัวของแผ่นเปลือกโลก เกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกเราโค้งงอนะครับอย่างฉับพลันนะครับ เมื่อวัตถุขาดออกจากกันก็จะปลดปล่อย พลังงานออกมาในรูปของ คลื่นแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ การคืนตัวของวัตถุนะครับเกิดจากการ เคลื่อนตัวของรอยเลื่อนนะครับเมื่อ รอยเลื่อนเคลื่อนไปถึงจุดหนึ่งวัตถุก็จะขาดออกพร้อมกันนะครับแล้วก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมาครับ แล้วก็วัตถุจะคืนเข้ากับรูปเดิมครับ ต่อมาก็เป็นรอยเลื่อนนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นสามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือรอยเลื่อนตามมุมเท อันที่สองก็เป็นรอยเลื่อนตามแนวระดับ ที่สามเป็นรอยเลื่อน ตามแนวเฉียงนะครับ แล้วก็ ลักษณะของคลื่นแผ่นดินไหวนะครับก็จะมีสองคลื่นก็คือ คลื่นในตัวกลางแล้วก็คลื่นพื้นผิวนะครับโดยคลื่นในตัวกลางจะมีลักษณะ แผ่กระจายเป็นวงรอบ รอบจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนะครับ คลื่นในตัวกลางก็จะสามารถ เคลื่อนที่ผ่านแกนโลกได้นะครับแล้วก็ มีความเร็วกว่าคลื่นชนิดอื่นนะครับ สำหรับคลื่นพื้นผิวนะครับ เป็นคลื่นที่แผ่จากจุดเหนือจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครับเป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นโลกสั่นสะเทือนนะครับหรือว่าสั่นขึ้นลงครับ คลื่นพื้นผิวก็จะเดินทางได้ช้ากว่าคลื่นในตัวกลางนะครับ ต่อมาก็จะเป็น อัตราเร่งสูงสุดที่ผิวดินนะครับหรือว่า พี จี เอ นะครับเป็น อัตราเร่งสูงสุดที่ผิวดินครับ เป็นค่าที่มีความสำคัญในการออกแบบนะครับเชิงวิศวกรรม ของอาคาร ที่มีความเสี่ยงต่อแผ่นดินไหวนะครับ โดยจะมีหน่วยเป็น อัตราเร่งนะครับเป็นฟุตต่อวินาทีกำลังสองหรือเซนติเมตร ต่อวินาทีกำลังสองนะครับเป็น สัดส่วนของอัตราเร่งหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ G นะครับ มาก็ ความถี่และระยะเวลาการสั่นนะครับ สำหรับความถี่และระยะเวลาการสั่นนะครับ เวลาการสั่นไหวนะครับจะมีผลกระทบอย่างสูงนะครับเกิดความเสียหายกับโครงสร้างอย่างมาก การสั่นสะเทือนที่มีขนาดสูงแต่ระยะเวลาสั้นๆจะไม่ทำให้ชั้นดิน วิบัติได้นะครับเท่ากับ การสั่นสะเทือนในระดับกลางแต่ว่ามีระยะเวลาการสั่นสะเทือนเป็นเวลานานกว่านะครับ ซึ่งระยะเวลา ระยะเวลาในการสั่นนะครับมีความสัมพันธ์ โดยตรงกับแผ่นดินไหวนะครับ จะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ ทำให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับก็สุดท้ายก็จะเป็นสภาพชั้นดินและที่ตั้งนะครับก็จะมี ชั้นดินที่อ่อนแล้วก็ชั้นดินที่แข็งนะครับอาจจะพูดถึง ชั้นดินที่แข็งก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นชั้นหินนะครับ ถ้ามีคลื่นหรืออะไรมากระทำนะครับก็จะเกิด ความเร่งสูงสุด ที่ระยะทางใกล้ๆนะครับหรือว่าระยะที่สั้น ส่วนชั้นดินที่อ่อนนะครับเมื่อคลื่น เคลื่อนผ่านชั้นหิน ที่มีลักษณะความถี่สูงแต่ว่า ขนาดคลื่นต่ำนะครับเมื่อคลื่นจะมาจากชั้นดินที่แข็งนะครับมาถึงชั้นดินที่อ่อนและหนาก็จะ มีความยืดหยุ่นนะครับจะมีความหน่วงมากขึ้น ในชั้นดินที่อ่อนนะครับมันจะทำให้ ความถี่ความถี่ลดลงนะครับความหรือว่าความถี่ต่ำลงใน ในชั้นดินที่อ่อนครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วน ของ หลักเกณฑ์การออกแบบอาคารต้านทานการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็จะแบ่งย่อยออกเป็นสองหัวข้อก็คือ หลักเกณฑ์ในในประเทศนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์การออกแบบในต่างประเทศหรือว่ามาตรฐานของนะครับผมสำหรับในประเทศก็จะอ้างอิงถึงมยผ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทับหนึ่งสามศูนย์สองขีดหกหนึ่งนะครับเป็น มาตรฐาน มาตรฐานการออกแบบอาคาร ต้านทานการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวครับผมแล้วก็พรบควบคุมอาคาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็จะพูดถึง ลักษณะอาคารรูปทรงอาคาร นะครับว่า พื้นที่พื้นที่ที่ ควรจะออกแบบเพื่อต้านทานแผ่นดินไหวนะครับของ แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นของจังหวัดนะครับว่าต้องอยู่ในพื้นที่เขตควบคุมหรือไม่นะครับ ในส่วนต่างประเทศก็จะเป็น ของ เอ เอ็น เอส ไอ ทับ เอ ไอ เอส ซี นะครับ สาม สาม สี่ สาม สี่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี อีก อื่นๆนะครับ จะเป็นแล้วแต่บางประเทศก็จะมีอีกอีกย่อยอีกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ บี ไอ เอ็ม นะครับ Building Information Modeling นะครับ ก็จะย่อยออกเป็น สอง หัวข้อนะครับ ก็จะมี หลักการทำงาน แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับ บี ไอ เอ็ม นะครับ เป็นเทคโนโลยีของ บี ไอ เอ็ม บี ไอ เอ็ม ก็จะเป็นการเขียนแบบในลักษณะรูปทรงสามมิตินะครับ องค์ประกอบเขียนแบบองค์ประกอบของอาคาร ทุกส่วน <coughs> องค์ประกอบทุกส่วนของอาคารนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับขั้นตอนการวิเคราะห์ แล้วก็สร้างแบบจำลองในรูปของขบวนการกระจายการเชื่อมโยงของข้อมูลนะครับ เพื่อลดการผิดพลาดในการทำงานของการก่อสร้างนะครับ สำหรับหลักการทำงานก็จะมีการ การออกแบบเขียนแบบนะครับ เป็นการสร้างโมเดล การวางแผนต่างๆของอาคาร แล้วก็การวิเคราะห์โครงสร้าง ของโมเดลลิ่งที่เรา เขียนแบบไปนะครับ ในส่วนของ โครงสร้างต่างๆ แล้วก็การประมาณราคา แล้วก็จะมีในหัวข้อของ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ เทคโนโลยี บี ไอ เอ็ม ซอฟต์แวร์ ก็จะมีหลายค่ายนะครับที่ใช้เทคโนโลยี บี ไอ เอ็ม นะครับ นั่นแล้วก็ หนึ่งเป็นของค่ายของ Autodesk นะครับ ก็ได้ ใช้เทคโนโลยี บี ไอ เอ็ม นะครับ ก็จะเป็น Robot นะครับ ที่เราจะใช้โปรแกรม Robot Structural Analysis นะครับ แล้วก็จะมี Tekla บี ไอ เอ็ม นะครับ ก็ใช้เทคโนโลยี บี ไอ เอ็ม เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Allplan นะครับ แล้วก็ ArchiCAD นะครับ แล้วก็ของสุดท้ายก็เป็น Tekla Structure นะครับผม ทั้งหมดนี้ก็ เป็น Mind Map ของทฤษฎีที่เกี่ยวกับหัวข้อของ โครงการ ของเรานะครับ ในหัวข้อการศึกษาความแข็งแรงของบ้านพักอาศัย จากการสั่นสะเทือนของ แผ่นดินไหวนะครับ กับผมนายชินวัตร วรอภิภูวงศ์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังรับชมมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ